สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ อาร์แอล Channel นะคะ วันนี้ อาร์แอล เอาความสวยความงามความสดชื่นของดอกไม้มาฝากทุกคนอีกแล้วนะคะ เป็นดอกไม้เมืองหนาวนะคะ จากประเทศเยอรมันนะคะ ถ้าหากว่าใครนะที่มีความชอบดอกไม้เป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะคะ คลิปนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะ ไปชมดอกไม้สวยๆพร้อมกันกับ อาร์แอล เลยนะคะ และนี่ก็คือดอกเดซี่นะคะ นี่เป็นดอกเดซี่แคระนะคะ เดซี่แคระก็จะสวยงามนะคะ ในช่วงฤดูใบไม้ผลินี่แหละนะคะ ก็จะตั้งแต่มีนาเมษาจนกระทั่งถึงพฤษภานะคะ แต่ก็จะสวยเปล่งปลั่งประมาณนี้ค่ะ และนี่ก็คือดอกไฮเดรนเยียนะคะ ดอกไฮเดรนเยียนะจะมีความสวยความงาม แล้วก็มีความคงทนนะคะ มีเสน่ห์ในตัวเองไม่แพ้ดอกไม้ชนิดอื่นเลยทีเดียวนะคะ ดอกไฮเดรนเยียก็เป็นอีกหนึ่งในจำนวนดอกไม้ที่ อาร์แอล ชื่นชอบเป็นพิเศษด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนก็คงจะหลงไหลนะคะ ชื่นชอบดอกไฮเดรนเยียเช่นเดียวกันนะคะ และนี่ก็คือดอกไลเซนทัสนะคะ จะมีลักษณะคล้ายกับดอกกุหลาบนะคะ ในส่วนของการจัดช่อนะคะ จะสังเกตได้ว่าเราจะเห็นดอกไม้หลากหลายชนิดนะคะ คละเคล้ากันในช่อเดียวนะคะ ความสวยนะคะ ไม่มีใครแพ้ใครเลยทีเดียวนะคะ แต่ละดอกแต่ละชนิดนะคะ มีเสน่ห์ในตัวเองนะคะ เอาเป็นว่าขอให้ทุกคนมีความสุขในการชื่นชมความสวยความงามของดอกไม้ยาวไปเลยนะคะ เผลอแป๊บเดียวก็มาถึงท้ายคลิปซะแล้วนะคะสำหรับวันนี้อาร์แอลก็ต้องขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณที่สละเวลาอันมีค่าของทุกคนนะคะมารับชมคลิปนี้กับ อาร์แอล นะคะ อาร์แอล ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับการสนับสนุนจากทุกๆคนนะคะแล้วก็ถ้าหากว่าอยากเป็นกำลังใจกับ อาร์แอล ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ได้นะคะ และที่สำคัญนะคะก็อย่าลืมกดกระดิ่งสีดำไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดเวลาที่ อาร์แอล อัพคลิปใหม่ๆ คุณจะได้มองเห็นก่อนใครเลยนะคะแล้วก็ยังไงก็ฝากให้ชมจนกระทั่งท้ายคลิปด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับ อาร์แอล ในการทำคลิปดีๆในครั้งต่อๆไปด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ